สวัสดีค่ะ มาแกะน้ำหอมกล่องสุ่มของพิมรี่พายกันนะคะ กล่องนี้นายสั่งไปตั้งแต่วันที่ สิบแปด มกราคม หกสี่ นะคะ รอของก็ประมาณ สิบห้า วัน เราจะมาดูกันว่า ข้างในนี้ได้อะ <laughs> เขาได้อย่างนี้ เขาเห็นแล้ว ดีใจ กรีดกราดฉันกรีด รอของ สิบห้า วันค่ะทุกคน สิบห้า วันก็ถือว่าคุ้มอยู่นะคะ ระหว่างรอของก็แบบ มันก็มีปัญหานิดหน่อยเนอะ ว่า ตกใจนึกว่ากล้องไม่ถ่าย แล้วก็ว่า อ่า ซี เอฟ ครั้งแรกอ่ะไม่ติด แล้วก็ ก็รอไปสาม สองวัน แล้วก็มีแอดมินเขาก็ อ่า มีโพสต์ขึ้นมานะคะว่าเนี่ย ถ้าใครไม่ติดนะให้ไป ซี เอฟ ใหม่ก็ตามขั้นตอนนู่นนี่นั่นอย่างนี้ แต่ออเดอร์น่าจะเยอะมากเลยนะครับ น่าจะเป็นแบบหลักหมื่นออเดอร์ เพราะว่าแต่ละคอมเมนต์อ่ะ แต่ละโพสต์ที่แบบ สำหรับปัญหาคนที่ ที่ไม่ได้ของอะเนอะ เขาก็จะให้เมนต์ว่าเนี่ย เป็นยังไง ดูดูดู โคเอ ว้า ราคาเต็มค่ะ ห้าพันหนึ่งร้อย บาท ห้าพันหนึ่งร้อย บาท ซึ่งกล่องต้องบอกก่อนเลยนะคะว่ากล่องสุ่มน้ำหอมเนี่ย ทางร้านนะคะ เขาจะให้พิมพ์แบบช่อๆย่อๆ คือชายๆหญิงๆนะคะ เราไม่สามารถเลือกน้ำหอมได้ คือ ได้อะไรมาก็คือต้องเอากล่องนั้น นี่คือแบบ นี่คือ อ่ากติกาในการซื้อกล่องสุ่มนะคะ ราคากล่องนี้ที่นายซื้อมาคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่งฟรี ตอนแรกก็จะเขาจะไป ตอนแรกว่าจะไปซื้อ อยากได้ ก็มีน้ำหอมแบบหลายยี่ห้อมาก หลากหลาย อ่า อ๋อ และที่สำคัญอ่ะ ของทะลุกล่อง อ่า แม่พิมพ์บอกว่าเนี่ยของร้านเขาอ่ะเป็นของแท้ทุกขวด ถ้าไปแบบสามารถเช็คโค้ดได้ เนอะ ก่อนหน้านี้ก็มีแบบ เออ ข่าวข่าว ค่ะ เปิดให้ดูดีกว่า ไม่โม้ ไม่โม้ ไม่โม้แล้ว อย่าบอกนะ <laughs> ได้สองขวด จะเป็นแบบเชส เตอร์ จะเป็นไม่ใช่เฮสเตอร์สิ ขวดจิ๋วหนึ่งขวดนะคะทุกคน สำหรับแบบพกพาที่สำคัญคือหัวสเปรย์จ้า กล่องขวดจิ๋วก็หัวสเปรย์นะคะ อ่ะ เทสกลิ่น น่ากลิ่นหอมกลิ่นแบบ หรูหราดูดีดูแพงดูดีมีชาติตระกูล แล้วก็อีกขวดหนึ่งก็จะเป็น ขวดใหญ่ แบบนี้ โอ้ยฉันดวงดีฉันไม่ถูกหวยแต่ฉันได้น้ำหอมสองขวด คุ้มมากคุ้มเวอร์วังมาก ราคาเต็มคือห้าพันหนึ่ง ห้าพันหนึ่งร้อยบาท ได้เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตรหนึ่งแล้วก็ยี่สิบเอ็ด กล่องสุ่มคุณพิมรี่พายคุ้ม คุ้มมากค่ะได้สองขวดค่ะสองขวดค่ะ นี่ค่ะสองขวดนะคะน้ำหอมแท้นะคะโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะบ๊ายบายค่ะ